Navia เล่นยังไง ปั้นแบบไหนดี รวมถึงสรุป skill และกลุ่มดาวของตัวละคร Navia คลิปนี้ MidnightMax มาแนะแนวทางการเล่น Navia ครับ Navia เป็น carry ที่เด่นด้าน damage ของ skill ธาตุครับ skill ธาตุของเธอนั้นเรียกได้ว่าแรงครับ การชุบดาบเป็นธาตุหินรวมถึง ulti ของเธอนั้นก็เรียกได้ว่ามี damage ที่ใช้ได้ครับ เป็นหนึ่งในตัวละครธาตุหินที่เรียกได้ว่าเด็ดดวงและเล่นสนุก วางเสาของจงหลีให้ห่างมอนนิดนึงครับ เราจะได้พลังงานจากเสาด้วย ulti ของ Navia ผมกดก่อนที่จะกด ulti เบนเน็ตเพราะว่าผมอยากได้ uptime ที่นานมากขึ้นที่ ulti ของเธอนั้นจะได้รับ buff และช่วยทำ damage ให้ผมครับ เราสามารถเลือกเปิด combo ได้ 2 แบบครับ เปิดด้วย ulti ของ Navia ก่อนเลย หรือว่าเก็บ ulti ของ Navia ไว้เปิดหลังลงมานิดนึง เพื่อให้หลายนัดมากขึ้นของ ulti เธอได้รับ buff เบนเน็ตครับ rotation ปกติของ Navia เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเราจะ E 3 รอบนะครับต่อ1 ulti เบนเน็ตแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเลือกที่จะ E 2 รอบพอครับรอพลังงานลอยเข้าครับ แล้วจากนั้นเนี่ยสลับเป็นจงหลีเพื่อเอา heal ของเบนเน็ตแล้วก็ทำ damage ไปในตัวครับ เอา heal ของเบนเน็ตเพราะว่า ulti ของฟูริน่ารอบนี้เนี่ยจะได้รับ buff ที่มากขึ้นไปด้วยครับ ปุ้ม shotgun เข้าหน้านักเต้นไป 1 ทีครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น Navia คร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูบิวกันเลยครับ talent อยู่ที่ 595 แล้วจริงๆ ตัวละคร Navia เนี่ยยังเก่งได้มากกว่าที่คุณเห็นในคลิปอีกนะครับ แต่ว่าต้องอัพ talent การตีปกติด้วย แล้วก็ ulti เนี่ยก็จะช่วยขึ้นได้อีกนิดหน่อยเลยทีเดียวครับ เป็น C0 ครับผม แล้วก็ Artifact เล่นเป็นเซต4หนวดนะครับ อาวุธเป็นอาวุธประจำตัวแล้วก็ค่า stat ตามที่เห็นนะครับผม จากที่ผมลองจับมาประมาณ 5 ID แล้วเนี่ย ผมรู้สึกเล่นประมาณ 105 120 ก็พอนะครับสำหรับทีมนี้ เพราะว่า Navia เนี่ยเป็นตัวละครที่ gen พลังงานธาตุได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วค่าใช้ ulti อยู่ที่แค่ 60 นะครับผมก็เลยเล่นเท่านี้แหละพอแล้วนะครับ ต่อมาเป็นฟูริน่านะครับ ค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ย อันนี้ผมมองว่าเล่นประมาณ 130 หรือ 125 จะสบายกว่านี้นิดนึงนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างเล่น crit rate แล้วก็ crit damage เยอะเลยนะครับ เนื่องด้วยของ damage เนาะที่ผมอยากได้จาก summon ของเขาครับ เป็นอาวุธประจำตัวแล้วก็เป็นเซต4 skill ธาตุครับ และเป็นดาวศูนย์ครับผม talent อยู่ที่ 7 แล้วก็ 9 ครับ จงหลีเป็นสาย damage นะ เป็น C2 ครับผมแต่ในคลิปเนี่ยผมจงใจเล่นให้เหมือน C0 เป๊ะเลยนะครับผมไม่มีการใช้เอฟเฟกของ C2 นะครับผมก็เล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าอยาก buff มากขึ้นนะครับก็เล่นเป็นสาย 4 เทนาก็ได้นะครับถ้าในดีคุณมี 4 เทนาสวยนะครับก็อาจจะไม่ต้องใช้โฮมาแล้วก็เป็นใช้เป็นฟาวเนียสแลนด์แล้วก็ให้ Navia ตีคนเดียวไปเลย แต่จากที่ผมได้ลองมาประมาณวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยว่าไหนดีกว่า ผมรู้สึกว่าเล่นสบายกว่าคือจงหลีให้ทำเป็นสาย damage เพราะว่าบางทีเนี่ยมันต้องมาช่วยเติม damage ให้ Navia นะครับถ้า damage ของ Navia คุณไม่พอเนี่ยจงหลี ulti มันก็ช่วยได้นิดนึงนะครับ ulti 1ทีเนาะ แล้วก็ค่า stat ตามที่เห็นครับ ER มัน ulti ห้องละ นัดอยู่แล้วนะครับ100ก็พอแล้ว Navia มันก็ gen พลังงานเยอะเนาะ ส่วนเบนเน็ตนะครับก็ ER เยอะหน่อยนะครับ284เนาะเล่นเป็น Skyward Blade ครับผมแล้วก็จะเป็นเซต4 Noblesse ครับแล้วก็เป็นดาว 6 นะครับแล้วก็ Talent อยู่ที่ 13 เนาะ ประมาณนี้ครับผม อธิบาย skill ของ Navia ครับเริ่มด้วย skill ธาตุของเขาก็คือ skill Shotgun เนาะที่เมื่อเรากด skill E แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการชาร์จโหมดลูกซองครับ ไอ้โหมดลูกซองนี้เนี่ยมันจะโดนตัวที่อยู่ข้างหน้าเราก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปโดนตัวข้างหลังนะครับยิ่งอยู่ใกล้เราเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับทะลุตัวหลายๆตัวได้ครับแล้วก็เป็น skill ที่แรงมากๆพยายามจ่อหน้ามอนเยอะๆนะครับเพื่อที่จะใช้ให้คุ้มๆเนาะถ้ามอนอยู่ไกลมันก็จะเบาลงนะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ถ้ามอนอยู่ใกล้เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นครับ แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะมันต้องเก็บ shard ด้วยนะก็คือให้มันมีผลึกหินครับถ้ามีผลึกหินเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม เก็บ shard ปกติอย่างน้อยผมอยากให้เก็บถึง3อันนะ ขั้นต่ำกว่าจะยิงแต่ว่ามันเก็บ4อัน5อันหรือ6อันเนี่ยก็ได้ครับยิ่งเยอะก็ยิ่งแรงครับ หลังจากที่เรากด skill E ไปแล้วนะครับการโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะเคลือบนะครับเป็นธาตุหินเนาะ ถึงเวลา4วิด้วยกันให้เรามองว่าการเคลือบธาตุหินนี้เนี่ย เป็นการฟันที่มี damage ธาตุหินที่ดีแล้วก็อีกอย่างก็คือช่วยผลิตผลึกคริสตัลได้ด้วยครับ ulti Navia เนี่ยดีครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยให้คุณเก็บ stack ลูกซองได้แม้ไม่ต้องเก็บผลึกธาตุครับแต่ในการเล่นจริงแล้วเนี่ย มันผสมผสานด้วยกันเพื่อที่ช่วยทำให้คุณเก็บผลึกธาตุมากยิ่งขึ้นมากมากๆก็คือเวลาเล่นปกติแล้วเนี่ยเราก็ได้จาก ulti อย่างหนึ่งเนาะแล้วก็จากผลึกธาตุนะครับที่เขาเก็บได้จากการที่หินเนี่ยไปชนธาตุต่างๆนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย ก็คือช่วยกันแปะนู่นแปะนี่เอาผลึกมาดูดเข้ามาทำเป็นปืนลูกซองประมาณนี้เลยครับเวลาอัพ skill เนี่ยให้เราอัพ E นำอย่างแรกนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดและมีผลเยอะที่สุดสำหรับ Navia ครับและต่อมาเนี่ยจะอัพตีปกติหรือว่า ulti เนี่ยก็ได้ทั้งคู่ครับอัพเท่าๆกันก็ได้เนาะแต่ว่า E ต้องมาก่อนครับผม สิ่งสุดท้ายที่น่าพูดถึงเกี่ยวกับ Navia ก็คือ passive นี้ครับทุกธาตุไฟไฟฟ้าน้ำแข็งและธาตุน้ำเนี่ย Navia จะได้รับ 20% Attack ต่อธาตุนั้นๆนะครับสูงสุด2 stack นั่นหมายความว่า Navia เนี่ยควรจะนำไปเล่นเป็น2หินแล้วอีก2ตัวในทีมเนี่ยจะควรเป็นธาตุไฟไฟฟ้าน้ำแข็งหรือน้ำครับ passive นี้เนี่ยทำปลายเปิดให้กับ Navia ครับว่าจะมีตัวในอนาคตตัวไหนเนี่ยเหมาะกับมาเล่นกับ Navia ไหมตัวเลือกที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็จะเป็นพวกเบนเน็ตฟูริน่าเย่หลานหรือว่าเซียงหลิงนะครับอันนี้เป็นตัวเลือก top ของตัวนี้เนาะ ยังไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีไฟฟ้าหรือน้ำแข็งเนี่ยที่มี skill เหมาะกับ Navia เข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ปัจจุบันเนี่ย top choice ก็ประมาณนี้ครับ กลุ่มดาวของ Navia นะครับ C1 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็การลด cooldown ulti ครับ ซึ่ง C1 อันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าจากที่ผมลองจับมา 5 ID แล้ว ปัญหาของ Navia ไม่ใช่พลังงานครับ Navia เป็นตัวละครที่มีค่าใช้พลังงานแค่ 60 แถมเวลาที่เอา shotgun มายิงเนี่ยเขาผลิตอณูธาตุเยอะมากทีเดียวครับ shotgun ของเขานอกจากนี้ก็ยิงแรงมากด้วย โดนมอนนะครับ ทีนึงก็จุก มอนจุกปุ๊บมันก็จะคืนพลังงานมาอีกนิดนึงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของพลังงานของ Navia นะครับไม่ได้มีปัญหาเลยแม้แต่น้อยเป็นตัวที่เล่นเลี้ยงพลังงานง่ายมาก แล้วก็เรื่องของ cooldown ulti เนี่ยเราก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ลด cooldown ส่วนนี้ครับ เพราะงั้น C1 เนี่ยเป็น C ที่ผมมองว่าไม่ได้ดีและแทบไม่ได้มีผลเลยนะครับผมกับ Navia เนาะต่อมาเป็น C2 ครับ C2 เนี่ยดีครับ ให้ crit rate นะครับสูงสุดถึง 36%ซึ่งรับมาได้ง่ายๆเลยนะครับ 36%นี้ แล้วก็เวลาที่เรากด skill E เนี่ยมันก็จะมีบึ้มปืนนะครับที่เหมือน ulti ของเรายิงลงมานัดหนึ่งนะครับผมที่จะให้ stack กระสุนเราอันนึงนะครับถ้ามันไม่ได้ติด cooldown อยู่นะ หลักๆ อันนี้เนี่ยที่เรามองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ crit rate ซะมากกว่าที่ได้ถึง 36%นะครับ C3 เนี่ยเป็นการเพิ่มเลเวล skill ธาตุ3เลเวลครับ อันนี้ดีครับ skill ธาตุของ Navia คือเครื่องมือทำ damage ที่สำคัญของ Navia ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ C3 C4 อันนี้ก็ดีเช่นกันครับ เนื่องด้วยธาตุหินเนี่ยมันเป็นธาตุที่หาการลดต้านหินได้ยากตอนนี้นะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมผมแนะนำจงหลีมากๆสำหรับการเล่น Navia นะครับ อันนี้เนี่ยมันให้เพิ่มมาอีก 20%นะครับ เนื่องด้วยความหายากนะครับ ในตอนนี้เนี่ยกลุ่มดาวนี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่โอเคและดีทีเดียวครับ C5 ไม่ค่อยดีครับ ผมว่ามันไม่มีมันก็แทบไม่ต่างกันขนาดนั้นนะครับสำหรับ ulti ของ Navia เพิ่มขึ้นอีก 3 เวลเนาะเราสนใน mechanic ของการเก็บลูกกระสุนมากกว่านะครับสำหรับ ulti ซึ่งไม่จำเป็นต้องมี C นี้มันก็ได้เท่ากันครับผม C6 ค่อนข้างดีครับ ให้ crit damage เพิ่มมากขึ้น 45%แล้วเวลาที่เรายิง skill ธาตุไปแล้วเนี่ย มันยังมีคืนกระสุนมาอีก 3 นัดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าคุณรีบนะครับ คุณอยากรีบ E ไวๆได้มากขึ้นอีก อันนี้เนี่ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย ถือว่าดีครับ ได้ทั้ง crit damage แล้วก็คืนกระสุนมาด้วยครับ Navia เนี่ยโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีกลุ่มดาวที่ดีครับผมว่า C2 นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ C3 ก็โอเคนะครับ แล้วก็ C6 เนี่ยก็ดีนะครับ C4 ก็ดีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Navia เนี่ยต่อให้ไม่มีกลุ่มดาวเนี่ยก็เรียกได้ว่าแรงนะครับ แล้วก็เล่นได้ดีแล้วเนาะแค่กลุ่มดาวเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่มีกลุ่มดาวดีเฉยๆครับ เซตที่ดีที่สุดของ Navia จะเป็นเซต4 Night Time Whisper ครับ นี่เป็นเซตประจำตัวของ Navia เลยได้ทั้ง Attack แล้วก็โบนัส Damage skill ธาตุที่เรียกได้ว่าเยอะทีเดียวครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีเซตนี้สวยๆเนี่ยคุณสามารถใส่เซตยำได้นะครับ อะไรก็ตามที่เป็น Attack นะครับ หรือว่าเป็นโบนัส damage skill ธาตุเนี่ย Navia สามารถใช้ได้หมดเลยครับ หมวกเนี่ยใช้เป็นหมวก crit rate หรือ crit dam นะครับ ตามค่า balance stat ของคุณอันไหนสวยก็อันนั้นครับ ส่วนถ้วยเนี่ยก็ให้เป็นถ้วยหินนะครับ แต่ถ้าถ้วย Attack คุณสวยมากๆก็ใช้ถ้วย Attack ก็ได้ แต่ผมจะแนะนำเป็นถ้วยหินนะครับ ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ทรายเนี่ยเป็นทราย Attack เท่านั้นครับผม ตัวเลือกอาวุธของ Navia ที่ดีที่สุดก็จะเป็นอาวุธประจำตัวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาวุธ Navia เนี่ยก็เลือกใช้ได้หลากหลายครับ อะไรก็ตามที่เขียนว่า crit rate หรือว่า crit damage แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถใช้ได้ดีหมดนะครับผม ส่วนค่า stat ของ Navia ที่ผมแนะนำนะครับผมขอ crit rate ไม่ต่ำกว่า 70 นะครับ ถ้าให้ดีก็ไม่ต่ำกว่า 80 แล้วจากนั้นเนี่ยดัน crit damage ให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม ส่วน Attack เนี่ยก็ค่อยหารองลงมาหลังจาก crit rate คุณสมดุลแล้ว crit damage คุณหาได้มากที่สุดแล้ว ท้ายที่สุดคุณจะหา Attack ครับผม เอาให้สูงที่สุดเลยนะครับ ค่าฟื้นฟูพลังงานอันนี้ผมเห็นหลายเสียงแตกแขนงกันมากนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ผมคิดว่า Navia เป็นตัวละครที่เลี้ยงพลังงานง่ายมากๆตัวหนึ่งในเกมเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าค่าใช้พลังงาน ulti แค่ 60 แถมยืนสนามแทบจะตลอดเวลานะครับ skill ธาตุก็ผลิตพลังงานธาตุเยอะ ตัว Navia สามารถเล่นพลังงานได้ตั้งแต่ 100% นะครับ 105% นะครับ ถ้าคุณอยากได้ให้มันสบายนิดหน่อยผมมองว่า 120 130 อะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะสบายมากอยู่แล้ว และถ้าคุณยิ่งเล่นกับอาวุธเช่นฟาโวเนียสในทีมเนี่ย ค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยก็จะลดมาได้อีกครับผม เทคนิค try hard อย่างหนึ่งถ้าครึ่งบนคุณมีธาตุหินมันสามารถผลิตผลึกลงมาที่ครึ่งล่างได้ครับ และเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยเก็บ Navia ก็จะได้stack ของปืนลูกซองด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเริ่มมา 3 อันเลยครับ สรุป Navia ก็เป็นตัวละครที่เก่งทีเดียวครับ มี damage แรง playstyle เล่นสนุกบึ้มบึ้มบัมบัมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีจุดอ่อนข้อเสียที่ไม่ได้เห็นได้โดยง่ายใน Abyss นี้เพราะเขาจัดเรียง Abyss มาให้เหมาะกับการเล่น Navia เนาะ Navia จะเก่งกับมอนประเภทที่เธอนั้นสามารถเอาหน้าไปแนบอย่างใกล้ชิดได้ครับ ถ้ามีห้องไหนห้องหนึ่งที่มอนยืนกระจายกันแล้ว Navia ไม่สามารถแพ็คได้โดยง่าย เป็นไปได้สูงครับที่ประสิทธิภาพของ Navia นั้นจะ drop ลงมา ซึ่งธาตุหินในเกมเจอปัญหานี้กันเยอะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตมอนจะเรียงกันแบบนี้ไหม แต่ผมเห็นอย่างน้อยก็มีอีกอันหนึ่งอะที่บอสมันเรียงกันหลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้าในอนาคตมีธาตุหินที่เป็นทรายดูดก็คงดีครับ ธาตุหินส่วนมากเนี่ยมันไปกับลมไม่ถนัด ซึ่งส่วนมากตัวรวบในตอนนี้เนี่ยมักจะเป็นธาตุลมครับ ที่จริงหินเนี่ยถ้าเขาอยากทำตัวรวบมาเฉพาะทีมหินเลยก็ทำได้นะครับ ก็ทรายดูดอะไรเงี้ยมันก็หินเปล่าวะหรือว่ามันคือทราย ทรายคือหินหรือเปล่า ยังไงก็ตามและท้ายที่สุด Navia ก็ยังคงเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีไซน์ออกมาได้ดี เก่งด้วยแล้วก็ยังเล่นสนุกครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ได้กันไปเต็ม max แล้ว MidnightMax ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เรทล่าสุดของทางร้านเมขลาช็อปร้านที่ MidnightMax เติมครับ มีทั้งแบบ UID และ ID Pass ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นร้านที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน